นะคะ
มวยปูนเสือรอบชิงชอบใครนะครับ พี่ๆมาฟังทัศนวิจัย
วิจัย
จากฟ้าวันใหม่ก่อนนะครับ ฉลามเสือนะครับ ต่อยไฟที่ผ่านมานะครับ ฉลามเสือยืนโยกนะครับ แล้วไฟนี้นะครับ เราเห็นพี่ ปราบพิภพแล้วนะครับ ว่าปราบพิภพ ชกไฟที่แล้ว เสือขนาดไหนนะครับโหโยกออกโยกออก ไฟนี้ถ้าเกิดพี่ฉลามเสือ ชกยืนโยก ยืนโยก เสร็จ ผมพูดว่าเสร็จนะเพราะว่าผมเห็นพี่ปราบพิภพแล้วโอ้โหซ้ายเนียนๆเข้ามาหักเข้ามาหัก พี่ๆคิดดูดิครับ ฮะ ผมไม่เล่นนะครับฮะอะไรมีอะไรติดนะ
เปล่าเปล่า
ผมไม่ได้เล่นนะครับแต่ผมให้ทัศนวิจัยได้ พี่ปราบพิภพเนี่ย เป็นมวยจังหวะดีนะครับแต่ถ้าเกิดพี่ฉลามเสือชกอย่างไฟที่แล้วไม่เดินนะครับติดชึ่งติดชึ่ง อาจจะเข้าร่องพี่ปราบพิภพได้นะครับแต่ถ้า พี่ฉลามเสือวางเกมมายกสองเดินปั้ม อย่างนี้หน้าเข้าพี่ฉลามเสือแต่ต้องดูว่าพี่ฉลามเสือเดินไปเกาะคอได้แล้วตีได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดเกาะคอได้แต่ตีไม่ได้ พี่ๆก็ต้องดูเล่นเอานะครับว่าจังหวะวงนอกเนี่ยเขาจะสาดพี่ปราบพิภพพี่ปราบพิภพจะสาดแข้งได้หรือเปล่า ถ้าเกิดพี่ปราบพิภพเนี่ยเดินเข้ามาสาดแข้งตุ้มแล้วก็เกาะ แต่พี่ฉลามเสือตีไม่ได้ลูกต่อไปก็คือจะเตะซ้ายอีกปุ้งแล้วก็เกาะมวยก็จะเป็นอย่างนี้ทั้ง5ยก ผลการชูมือก็น่าจะชูให้พี่ปราบพิภพนะครับ ถ้าไม่โดนหมัดโดนศอกนะครับ ถ้าเกิดพี่ฉลามเสือเดินไปจับตีจุ้งจุ้งจับตีจุ้งจุ้งได้เข้าไปยาวๆครับเข้าพี่ฉลามเสือไปนะครับแต่ถ้าเกิดเข้าไปแล้ว ตีได้ทีนึงหรือว่าพี่ปราบพิภพตั้งคาไว้แล้วก็ผลักออกไปเตะตุ้มเข้ามาตั้งคาไว้อย่างนี้ก็เสร็จพี่ปราบพิภพครับก็ฝากน้ำพริกฟ้าวันใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ ทัศนวิจัยที่ฟ้าวันใหม่บอกไปนะครับ ก็ มวยทรงนี้แน่นอนครับพี่ๆครับฟ้าวันใหม่ไม่เล่นนะครับไม่เล่นนะครับเพราะว่า ไม่เล่นนะครับไม่มีตังค์แล้วก็ไม่คิดที่จะเล่นการพนันอีกนะครับเพราะว่าได้โอกาสจากเสี่ยแล้วเสี่ยก็บอกว่า ห้ามนะห้ามไม่เอานะครับแบบนี้ไม่เอานะครับ อย่างที่ฟ้าวันใหม่บอกนะครับ ถ้าพี่ปราบพิภพ ถ้าเกิดพี่ฉลามเสือ ออกมายกสองไม่เดินเกาะคอนะครับอาจจะ เสียท่าแข้งซ้ายพี่ปราบพิภพได้แต่ถ้าพี่ฉลามเสือเดินเกาะคอ เกาะคอแล้วตีได้นะครับ วันนั้นน่าจะที่ลุมพินีคนน่าจะดูได้นะครับ ระวังนะครับ เพราะว่ามวยพอจับได้แล้วตีจุ้งจุ้งจุ้งเสียงเชียร์มันดันนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ แต่พอเข้าไปปุ๊บ พี่ปราบพิภพตั้งได้ เตะพี่ปราบพิภพเตะหนึ่งทีเข้ามาวงในพี่ปราบพิภพตั้งได้ เตะหนึ่งทีแล้วก็ตั้งได้ อย่างนี้จบครับ จบแน่นะครับ แต่ถ้าเกิดพี่ฉลามเสือจับแล้วตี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 เดินเข้าไปบางแข้งจับตีตีตีก็เสร็จพี่ฉลามเสือนะครับ แต่ถ้าเข้าไปแล้ว
เขาบอก วิจารณ์จัดหนัก
จับไม่ได้เสร็จครับผม
วิจารณ์จัดหนัก
<laughs> โอเคนะครับพี่ๆครับก็ฝากอวยพรวันเกิดให้น้องด้วยนะครับ วันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับผม ก็ฟ้าใหม่จะเป่าเค้กสัก 3 ปอนด์นะครับพี่ๆครับ กินเค้กให้อร่อยนะครับ แล้วก็เป็นวันที่ดีเดือนที่ดีนะครับครบอายุ 19 ปีของฟ้าวันใหม่นะครับ ก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับ แล้วก็ น่าจะไปพาพ่อแม่ไปเป่าเค้กที่ค่ายมวยนะครับผม นะครับ แล้วก็จะทอดไก่ให้น้องๆที่ค่ายเทศบาลเขาบางแกกได้รับประทานกันนะครับ แล้วก็อยู่กันแบบอบอุ่นนะครับ ก่อนที่ฟ้าวันใหม่จะกลับเข้าไป ต่อสู้ในเมืองกรุงนะครับผมก็ยังไงก็ ฝากพี่ๆนะครับ เป็น FC ของผมนะครับ แล้วก็ติดตามผมให้ตลอดนะครับ แล้วก็ยังไงฟ้าวันใหม่ก็จะทำเต็มที่ทุกไฟนะครับ ไม่คิดที่จะทรยศอาชีพของตัวเองนะครับ ผมฟ้าวันใหม่ก็ขอลาพี่ๆนะครับ ไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากน้ำพริกฟ้าวันใหม่ แล้วก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ฟ้าวันใหม่นะครับ ฟ้าวันใหม่ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม